สวัสดีครับผมนี่คือรายการ VGX-THE-DECK PROFILE นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเป็น Deck Legend สายดาบ วอลเลนทีนนะครับ มาดูกันสิว่ามาดูกันเถอะว่ามีอะไรมั่ง buddy ของเราใส่นี้อยู่แล้วนะครับมาดูเถอะ monster แค่ใส่ไปแค่ไม่ต้องถามอ่ะใส่3ใบนี้ก็พอแล้ว เพราะว่าใส่3แค่นี้เพื่อเราไม่ใส่4หรอ เรามีอยู่แล้ว item ไม่ต้องถาม ผมมีนี่ใส่สีแน่นอนนะครับ เวทมันใส่ตัวนี้โทษ3 4ใบ ตัวนี้เก็บหลบ ในช่องหลบนะครับ แล้วก็เวทเซตใส่3นะครับ แล้วก็เวทคุณปู่ ใส่3ตัวเพิ่มเกรดตัวเพิ่มตัวเปิด3ขึ้นมือ1ใบลงหลบ1ใบขึ้นเกรดนะครับ ใบนี้เป็นเวทที่ดีสุดนะครับสม แล้วก็สมมติใส่จะเป็นจากช่องหลบใส่3ตัวนี้ดีสุดนะครับค่าคอร์เรามันมือแพงไง แต่เราสงสัยไอเทมแบบต้องจ่ายคอร์เลยใบนี้ แล้วก็ ใบที่ทิ้งมือไอเทมใส่3นะครับ แล้วก็ เวทที่ทิ้งมือ1จั่ว2ใส่3เช่นกันใบนี้เป็นตัวดีคีย์หลักสำคัญนะครับ แล้วก็ไปวาตะเวทก็ใส่4ไอใส่2ตัวนี้ก็หายากเลยนะครับว่า มันหาได้จากไหน ตัวนี้มันบอกว่าจ่าย2เกตยกเลิกที่คู่แข่งกำลังไล่เวทหรือทำลายการ์ดเวทสนามคู่แข่ง1ใบ นะครับใบนี้เป็นตัวสำคัญมาก ต่อไปเวทเอาไอเทมดาบที่ถูกทิ้งชาร์จเกตฮิว 1.1 ไปนี้ต้องเห็นต้องรอตัวนี้ใส่4ตอนนี้ต้องเห็นรอสงสัยอยู่ใช่ไหมเมื่อถูกทิ้งชาร์จเกตตัว1ฮิว1นะครับไปด้วยดีสุด นะครับ ต่อไป buddy ใส่3แน่นอน ไม่ต้องหาก็แค่ใส่3พอเพราะไอเทมมันเยอะอยู่แล้ว นะครับไอแล้วก็จระเข้ดาบจระเข้ใส่3เหมือนกัน แล้วก็ดาบใหม่ จาก ลงมาจากโซใส่จากกองใส่3เช่นกัน ตัวนี้มันตัวดีมากนะครับ แล้วก็ไอเทมที่เก่งที่สุด ใส่2พอนะครับ ตัวนี้มันบอกว่า แม้ว่านี้การที่ตีไม่ใช่ link attack ห้ามสงสัยไอเทม4ใบหรือมากกว่าคู่แข่งห้ามใช้เคาน์เตอร์นะครับ มันโดนเลสก็ได้นะครับว่าไป ต่อไปดาบอันนี้ ใส่1นะครับ ตัวนี้ก็มาแค่ ตัวตี wave เพิ่ม wave นะครับ ดาบเทนเดอร์ใส่1ตัวนี้มาช่วยเมื่อถ้าเราตี3ครั้งหรือมากกว่า เราสามารถทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่ง1ใบ หากเรามี4หน่วยหรือต่ำกว่าแสดงการ์ดนี้เทละครั้งนะครับ มันค่าบอกว่าทำมีค่าความไหม ไม่มีค่าคอสแค่ ตีแต่นี่ค่าคอสบอกว่านำการ์ดสนามรอหนึ่งใบลงหลอบและจ่าย2 gauge ครับ ใบนี้เป็นตัวเพิ่มกราฟ gauge แน่นอนใส่1แล้วใส่นี้ใส่1ตัวนี้ก็ใส่1ใบนี้ใส่1คือการยิงโดนแดมนะครับ ขวาน1ห้องหนังสือห้องดาบ1เช่นกัน ทำไมใส่ไอเทมแบบนี้เพราะว่าเราอ่ะไอเทมเราไอตัวนี้มันลากจากกองอยู่แล้วครับไม่ต้องถามว่า ลากมาไปไหนคือเราลากจากกองไปไหนก็ได้ไม่ต้องจ่ายคอร์สนะครับลากไอ้นี้มั่งลากไอ้นี้มั่งไอ้นี้นี่นี่มั่ง นะครับ คือเนี่ยเหตุผลที่ใส่ไปแบบนี้ นะครับ ต่อไปไม้ตาย แน่นอน ไม้ตายใส่3ตัวนี้มาช่วยเพิ่มเวฟนะครับเปิดโกเห็นโดนตัด เฟสเราก็ใช้หาเพิ่มเฟส นะครับใบนี้ใส่3นะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับและขอบคุณที่กดคนขอบคุณที่มาดูอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดแชร์และอย่าลืมเจอปืนด้วยนะครับ Goodbye this day.